ป๊าดกบครับพี่น้องกบล้วนๆเลยเด้อครับเด้อ มื้อนี้ครับผมพาพี่น้องออกมานอกสถานที่ออกมาจากสวนเด้อครับเด้อ พาพี่น้องมาเบิ่งฟาร์มกบนะครับ ของคุณพ่อวัย76 ปีนะครับผู้เฒ่าแล้วนะครับเฮ็ดฟาร์มอย่างใหญ่เลยเด้อครับเด้อ เลี้ยงกบหลายหมื่นโตนะครับ ทำรายได้ มื้อละ 2,000 กว่าบาทครับพี่น้อง หาลางมื้อหลายกว่านั้นเด้อครับเด้อ สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ มาถามมาสัมภาษณ์คุณพ่อวิธีการเลี้ยงแนวใดนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ
ครับ
บ่าวต้นเดอะซีรีส์วิถีเกษตรชาวบ้านมาแล้วครับมื้อนี้ครับ ออกจากสวนนะครับเด้อออกจากสวนบักพริกบักเขือบักถั่วนะครับ พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ
ครับ
ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งคุณพ่อนะครับ
ฟาร์มกบ
เราเลี้ยงกบนะครับ อายุ เราเป็น ผู้เฒ่าแล้วเด้ครับ
76
70กว่าแล้วครับ 70 76 ปีแล้วครับ
76
แต่ว่าเราเลี้ยงกบ ในกระสังนะครับ เป็นหมื่นๆตัวครับพี่น้องเลี้ยงมาหลายปีแล้วบ่ ประสบความสำเร็จส่ำใดเดี๋ยวไปว่ากับคุณพ่อ สวัสดีครับ คุณพ่อครับ
ครับ สวัสดีครับ
อัน คุณพ่อเลี้ยงกบนี่เลี้ยงมาโดนหลายปีแล้วบ่พ่อ
เลี้ยงมาโดนแล้วเป็น20 ปีเลยเด้
โอ้20กว่าปีแล้วเนาะ
ครับ
อันแนวความคิดนี่แรงบันดาลใจจั่งใดคือจั่งมาเลี้ยงกบพ่อ
โยไปดูพุ่นน่ะดูงานอยู่ทางอัน สกล
โอ
สกล้นคร
ไปเบิ่งงานก่อนว่าติ
ไปเบิ่งครั้งแรกก็มาเอ๊ะ ทำคนเดียวเลย
อืม
มาทำลองไปลองมาลองไปมาก็เป็นแหละ
เออ
อ่า
โอ้ไปเบิ่งเขามาก่อนเนาะ
แต่อีกก็ทำน้อยๆ
ครับ
ก็ทำหลาย ทำน้อยๆแล้วก็บ้านแล้วก็ เอาก็หลาย
กับ
เยอะ
จักร้อยโตพ่อเลี้ยงที่แรกนี่
แปดตัวน่ะเราเอามาเลี้ยงแม่
โอ้เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ่
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์แปดตัว บ้านแล้วก็เราก็ขยายไปเลย ขยายไปให้มัน
อืม
ทีเมื่อมาขยายขึ้นขยายขึ้นเลย
ครับ เลี้ยงบ่อดิน
บ่อดิน
ใช้น้ำนี่น้ำโซล่าร์บ่พ่อ
น้ำโซล่า
โอ้หน้าแล้งนี่เนาะ
ครับ
บัดนี้ การตลาดเด้พ่อเอาไปขายไส
มาขายรอบบ้านขายก็บ่พอมื้อละ20 โล
โอ้
20 โลก็บ่ได้ค้ำเด้บ่ได้บิดเดียวหมด
อืม
อันนี้เอาไปแม่ว่าง
อืม
15 โลแล้วบ่ทันได้ฮอดชั่วโมง
โอ้โล
เข้าไปบ้านเนี่ยเขาเจ้ากินได้แถวบ้านเนี่ย
ครับโลจักร้อยพ่อ
โลละ100
โลละ100ส่งให้เจ้าเนาะ
ครับ
ส่งนำขายพร้อม
ครับ
โอ้ร้านก็ส่งมีผู้ซื้อก็ขาย
ร้าน นี่ร้านก็ส่งผู้ซื้อก็ขายไป
อืมๆๆ
เพราะว่า แบบว่าเขาเจ้าก็พาไปขาย120
ครับ
ซื้อจากเรา ซื้อแล้วก็ไปขาย120เขาก็ขาย100
อืมแม่นซื้อให้ร้านเพิ่นเนาะ
เศรษฐกิจพอเพียง
ครับรายได้โอ้บ่พอเพียงแล้วพ่อรายได้นี่ก็มื้อหนึ่งก็ โอ้ยบ่แม่น1,000
โย
2,000ซั้นบ่
ความเป็นการเป็นงานท่าน
อืม
คือบุญเดือนเก้าเดือน10หอยมื้อละ7-8,000มันก็ได้เด้
โอ้แต่เพิ่นมีงานอะเนาะ
อืม
อืมๆๆๆ
อันนี้ก็ได้อยู่1,000 2,000เขาเอาไปขายฮะ
โอ้ ครับพี่น้องเป็นแนวทางเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับพี่น้องที่หาอาชีพเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าว่าอยากเลี้ยงกบคือพ่อนี่เนาะ
ครับ
มันละง่ายมันยากส่ำใดพ่อเลี้ยงกบนี่
บ่ได้ยากนี่ครับเบิ่งขนาดเบิ่งลูกขนาด
โอ้เออๆ
ตามที่เฮ็ดก็ เยอะกว่าเป็นปานเด้อฮะ
อันฮวกลูกฮวกเนาะ
หัวหั่นน่ะ
พันธุ์นี่พ่อก็ผสมเอง
ผสมเอง
โอ้ผสมเองหยังเองเบิด
มื้อแลงนี่ก็ว่าสิผสมก็จักว่า
อืม
คันมันทันก็จะผสมอะตากแยงไว้อยู่หั่น
อันนี้ เริ่มจาก พ่อพันธุ์แม่พันธุ์8ตัวตั้งแต่ที่แรก20ปีก่อนเนาะ
อืม
จนซุมื้อนี้โอ้เป็นหมื่นแล้วพี่พ่อเนาะ
อืม บ่ไว้หลายว่าง200
อืม
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ บ่ได้ไว้หลาย
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์200เนาะ
บ่ได้ไว้เยอะ
อืมๆ
มันเมื่อยมันแก่แล้วครับทำบ่ได้เลยซะ
ครับ โอ้75 76แล้วพ่อเนาะ
อืม
นะครับ
ครับ
ก็ โอ้บ่ธรรมดาเด้พี่น้องเอ้ยนะครับ ผู้เฒ่าอายุปานนี้แหละครับพี่น้อง เป็นฟาร์มใหญ่อยู่ครับ
อืม
ฟาร์มนี่อยู่นำทุ่งนาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มันตั้งอยู่หม้องใดพ่อหม้องนี้นี่
ตั้งอยู่ ซอย ไปบ้านนาดี ไปบ้านนาดีไปบ้านก้อ
พื้นที่หม้องนี้นี่บ้านขว้างคี
บ้านข้องเค
ตำบลบ้านค้อบ่พ่อ อำเภอโพนสวรรค์นครพนมเนาะ
ครับ
อืมพี่น้อง เลี้ยงอยู่ทุ่งนานะครับเด้อ เอิ้นว่าเป็นฟาร์มเปิดเนาะ
น้ำสะ น้ำสะอาด
ครับ
น้ำสะอาดสะอาดนะ
ผมซื้อไปกินแล้วเด้อพี่น้องเด้อบ่าวต้นซื้อไปกินแล้วครับ
เออ
กบพ่อเลาบ่คาวเด้พี่น้อง
เออ
เฮ็ดจั่งใดจั่งบ่คาวพ่อ
มันน้ำสะอาด
โอ้อยู่กับน้ำที่เราเลี้ยงนี่เนาะ
มันน้ำเปลี่ยน
อืม
น้ำหั่นนะ
โอ้ โอ้มันเลยบ่คาวเนาะ
ครับ มันหึม
ผู้บัล
น้ำมันเหีมันหึมนี่เย็น
อืม
น้ำบ่สะอาดฮะ
โอ้โฮเนาะ
มันก็หึมมันสะอาดเนาะน้ำใสน้ำงาม
ครับ ถ้าแม่นว่าพี่น้องอยากเลี้ยงนี่เพราะว่า ไปซื้อแบบใดว่าซื้อลูกฮวกไปหรือว่าให้ซื้อลูกมันพ่อ
ชื่อลูกตัวเล็กแต่ตัวละบาทตัวละ
อืมใหญ่ส่ำใดส่ำนิ้วก้อยนิ้วโป้นี่บ่
ซ้ำ นิ้วมือเขาเนี่ย
โอ้
ซ้ำนี่ซ้ำปลายนิ้วมือนี่
ครับๆเอาไปปล่อยเลยว่าซั่นเถาะ
มื้อนี้ก็ไปส่งเขามาด้วยนี่
อืม ติ
จังมาสานี่
อืม แล้วหัวอาหารนี่พ่อเปลืองบ่
ครับ บ่ปานเลยเด้อัน
บ่
ลูกยังน้อยอะคันมันใหญ่แล้วเปลืองเด้
โอ้
มันใหญ่แล้วเปลืองมันกิน
ติ
เดี๋ยวก็ ถังกับ ถังนึงก็ จะเต็มหมดถังสี่หั่น
โอ้ๆๆ
ถังคาบนึงน่ะถังนึง คำนั้น
อืม
มันยังเล็กมันบ่เปลืองสองหม้อแกงก็อิ่ม
บ่ สองสอบโอ้กระสอบหนึ่งนี่มันได้พอจักมื้อพ่อ
สอบนี้3มื้อ3วัน
กบประมาณหมื่นโตเดะเนาะ
อืม เออ
ได้ละหมื่นโตเนาะเพราะว่ากระสังหนึ่งก็ กระสังใหญ่เท่าใดพ่อ4,000
กระสังละ3-4 พัน
กระสังละ3-4 พันตัว เป็นฟาร์มกบบ่อดินครับพี่น้องบ่อดิน แล้วก็แบบกระสังก็มีเนาะพ่อเนาะ
กระสังก็
แต่ว่าส่วนมากจะเป็นบ่อดิน
มันบ่กระสังบ่พอก็ใส่บ่อ
โอ้กระสังกับบ่อดินนั้นอันไหนมันดีกว่ากันพ่อ
เดี๋ยวก็บ่อดินที่แล้ว
นี่น่ะ
เออ
พ่อนี่กบอยู่บ่
ก็ชอบแม่มัน
โอ้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของลูกสายนี่
โอ้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับพ่อนับได้บ่พ่อได้มันจักกระสังทั้งหมดนี่นับได้อยู่บ่หรือว่าหลายจนนับบ่ได้แล้ว <laughs> หลายโพดเนาะ
มันหลายโพดมันนับลูก
ตื่มไปเรื่อยเนาะแต่ว่าได้อยู่ดอก20 30ได้บ่30
นั่งนี่แล้ว
30กระสังเนาะ
20นี่แล้ว เดี๋ยวลูกอ่อนมามันลงอีกเลยเนี่ย
เปิดพี่น้อง
กัดกันตาย
มันกินกันกัดกันเองเนาะ
มากินกันสักตัวน้อยกินตัวใหญ่กินตัวน้อยอะไร
เออ
มันก็แข็งแรงมันกัดกินไงแต่มันหิวนะขนาดเอาข้ามเกียร์สักครั้งเดียวนี่เนาะ
หัวอาหารนี่
อาหารมันแพง
เออซื้อเองซื้ออันบ่ได้เฮ็ดเองนี่ซื้ออย่างเดียวเลย
ซื้ออย่างเดียว
โอ้
เอาหัวอาหารปลาดุกมาเกี่ยว
ครับ
มันแพงปุ๊บฮะกินไม่ได้ มันจะกินไม่ได้ เอาอาหารปลาดุกมาให้มันกิน
ปาดพี่น้องมันกินกันเด้อพี่น้องเด้อพอแล้วตัก อันตัวที่มันตายมันกินกันออกมานะครับ
มันกัดขากัดเต๋อมันเป็นบ้านมันก็ตายเลย
นี่สุดท้ายนี่นะครับพ่อ
ครับ
พ่อมีหยังสิบอกได้บ่ถ้าพี่น้องเพิ่นอยากสิเลี้ยงกบนี่
เอามาซื้อ มาพี่แล้วพ่อเหลือยพี่เด้อ
เออเบอร์โทรก็ตามหันเนาะ
061078เท่าไหร่
เออบ้านโค้งขี้ฮะเนาะ
ครับครับ
ครับ เป็น
เดี๋ยวนี้มีเยอะแยะ
อยากเลี้ยงก็เลี้ยงได้บอกวิธีเลี้ยงพร้อม
บอกวิธีให้พร้อม
บ่ได้ว่าขายลูกกบลูกฮวกอย่างเดียวบอก
เออบอกหมด
เออบอก
มันตายมันแต่ก็บอกให้อยู่
มาซื้อลูกกบจากฟาร์มพ่อไปนี่พ่อแนะนำวิธีการเบิ่งการแยงการเลี้ยงได้หมดเลย
มันออกมันเข้ามาซีออกตามแย่งตามอย่างกันบอกให้หมด
มันเป็นโรคบ่เป็นโรคมันบอกหมดเลยเนาะ
บอกหมดเลย
บ่ปิดเนาะ
บ่ปิด
เออ
เลี้ยงยัง
ครับอยากให้พี่น้องเฮาก็พอมี
เขาเจ้าจะเลี้ยง
อาชีพมีรายได้คือกันเนาะ
เพื่อเลี้ยงเพื่อก็ยาก
ครับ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 วันนี้สุดท้ายนี้ขอบคุณนะครับผมคุณพ่อหลายๆครับผมสวัสดีครับ